เอ้ย อะไรแม่
เนี่ยมันเจ้าแรปเตอร์นี่นาป้า
ใช่ใช่ ป๊ากำลังจะวิ่งไปเตือนแม่อยู่
ปกติก็สูญพันธุ์ไปแล้ว
ใช่
แต่ว่าเหมือนเราหลงเข้ามาในมิติอะป๊าว่าทันแล้วแต่ตอนนี้อุ้ยเจ้าทีเล็กมาแล้วแม่เร็วๆเข้าเร็วๆ
3 ตัว หมิงวันนี้เราก็มาถึงสวนไดโนเสาร์อีกแล้วอ่ะแต่ทำไมอ่ะวันนี้พี่ดีกับพี่นายอ่ะมาช้าจังเลยเนี่ย
เขาอาจจะเรียนวิเศษก็ได้
โอ
เออ้ป๊าก็ว่างั้นแหละ
ย
งั้นเรามาหาอะไรทำสนุกสนุกดีไหมอะแม่
อ๋อ พี่หมิงหรือว่าเราอ่ะจะเล่นซ่อนแอบกันดีกว่าพี่หมิงว่า
แม่มันจะดีหรอมันใกล้จะดึกแล้วนะมันจะ6 โมงแล้ว
เฮ้ยคงไม่เป็นไรหรอกพี่หมิงอะ
อย่าบอกนะว่าพี่หมิงกลัวผีบังตาไม่มีจริงหรอกพี่หมิงเชื่อหรอ
เออใช่ ใช่
อืม
อืม
ลูกเป็นคนหาก็ได้
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคมา
เหรอโอเค
ไปแม่ไปไปไป
เล่นตอนกลางคืนน่ะ
พี่หมิง แค่รู้สึกว่าที่เนี่ยเหมือนไม่ใช่ดินแดนที่เราอยู่เลยอะ มันเหมือนอยู่คนละ ซีกโลกเลยอะพี่หมิงแต่ไหนๆเราก็มาถึงแล้วอะเราก็เล่นกันก่อนดีกว่าก็แล้วกันเนาะไป
ใช่ใช่ป๊าก็ว่างั้นแหละงั้นเรามาเล่นก่อนดีกว่ามันไม่มีอะไรหรอก
มามามาป้า
มิงมิงมาแล้วจ้า
แล้วทีเนี้ยใครจะเป็นคนเป็นใครจะเป็นคนหาใครจะเป็นคนซ่อน
ก็จะเป็นคนหา
เหรอแล้วแม่อะ
โอเค ถ้างั้นน่ะเดี๋ยวแม่จะไปแอบ
โอเคงั้นเดี๋ยวป๊าก็จะไปแอบด้วยคนละกัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หายงยา
จะไปแอบพี่หมิงตรงไหนดีนะตอนนี้มันก็มืดแล้วด้วยไปแอบตรงนู้นก่อนก็แล้วกัน
หุยหุยแม่แม่แม่
อะไรป้า
แม่รอป๊าด้วยสิแม่จะไปแอบตรงไหนอ่ะป๊าแอบด้วยได้ไหมอ่ะ
นี่ไง นี่ไงแม่จะแอบตรงนี้
อ๋ออุ้ยแต่แม่คิดว่า แม่แอบตรงนี้ลูกจะไม่เห็นแม่เหรอ
อุ้ยรับรอง
ตัวเล็กซะขนาดเนี้ย
อุ้ยรับรองว่าพี่หมิงอะไม่เห็นแม่แน่นอนป้า
หุยหุยนั่นไงเสียงเข้ามาแล้วเร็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 ว แม่แม่งั้นน่ะเดี๋ยวป๊าไปแอบพี่หมิงที่อื่นก่อนแล้วกันเพราะว่าตรงเนี้ย เจอแน่นอน นี่มันหลุมอะไรกันเนี่ย
หายงยา
โอ้ยพี่หมิงแม่อุตส่าห์แอบอยู่ตรงนี้แม่คิดว่าหมิงหมิงจะหาแม่ไม่เจอ
เอาก็ลูกเห็นหัวตะคุ่มตะคุ่ม
โอ้เหรอ พี่หมิง
เฮ้ย นี่พี่หมิงก็นานแล้วนะ ทำไมยังหาเราไม่เจออีกเนี่ย แต่ว่า เอ๊ะ เสียงอะไรอยู่ข้างหลังอะ
พี่หมิง พี่หมิงได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าเหมือนเสียงป้าเลย
ได้ยินเสียง ใช่ได้ยิน
ฮะ หรือว่าป้าจะขอความช่วยเหลือเราอ่ะป้าบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปดิ
มาจากตรงนู้นนะพี่หมิงไปทางนั้นไปเร็ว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 
เฮ้ย นั่นมันเจ้าแรปเตอร์นี่ แต่ทำไมมันขยับได้อ่ะ หรือว่าเราจะ หลุดเข้ามาอีกมิติหนึ่งจริงๆมิน่าล่ะตอนเข้ามาแล้วมันเย็นว้าว ขึ้นแบบนี้เลยอ่ะแย่ละสิ เราต้องไปเตือนพี่หมิงกับแม่แล้ว
ป้า
เอ้ย อะไรแม่
เนี่ยมันเจ้าแรปเตอร์นี่นะป้า
ใช่ ป้ากำลังจะวิ่งไปเตือนแม่อยู่
ผ่านไปแล้ว
ใช่
แต่ว่าเหมือนเราหลงเข้ามาในมิติอ่ะป้าว่า
ใช่ตอนที่เข้ามาแม่ก็รู้สึกอย่างนั้นแหละป้าแต่ตอนนี้เจ้าแรปเตอร์ตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่เขายังอยู่ข้างหน้าเราอยู่เลย
อุ้ย แต่ตอนนี้เหมือนเขากำลัง หันมาทางเราแหละป้าว่าเรารีบออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่าไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็ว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  ไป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 เร็วไปเร็วไป เฮ้ย ป๋าก็อยู่ไม่ได้แล้วป๋าต้องออกจากตรงนี้ก่อนโอ้ย
โอ๊ยตายแล้วพี่หมิงแม่ไม่ไหวแล้วว่ะแม่เหนื่อยมากเลย เฮ้ยพี่หมิงพี่หมิงได้ยินเสียงหายใจอะไรหรือเปล่าอยู่บนหัวเราอะลูก
ทีเล็ ก
พี่หมิงเจ้าทีเล็กตัวใหญ่มากเลย เอ้าแล้วลูกหายไปไหนเนี่ยไม่ไหวแล้วว่ะ
เร็วๆแม่เร็วๆอุ้ย
พี่หมิงตอนนี้ มันจะมืดมากแล้วว่ะแม่ก็อยากกลับบ้านแล้วอ่ะพี่หมิง
แต่ว่าแม่ ได้ยินเสียงอะไรไหมอยู่ข้างบนน่ะ
พี่หมิง
อ๋อทีเล็ก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ดูดีๆ
คอยาว
เอ้ยเขา
อะไรคอยาวๆอ่ะพี่หมิง
ดูสิ
อยู่บน
เขาไม่ทำ
แต่ว่า
หัวเราเลย
อะไรเขากินพืช
เออใช่เขาไม่ทำอะไรไหนขอดูหน่อยสิ เงยหน้าขึ้นสิแม่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่หมิงดูเจ้าไดโนเสาร์คอยาวข้างบนสิแม่ว่าน้ำลายเขาจะหยดใส่เราไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะพี่หมิง
เหม็น
ถึงเขาใช่เหม็นมากเลยถึงเขาจะใจดีอ่ะแต่เราอ่ะก็ต้องขอปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า น้ำลายเขาจะหยดมาใส่แม่ไหมนี่ป้า
ออกจากตรงนี้ก่อนเร็วๆๆๆ แม่ป้ารู้แล้วแหละในเมื่อเราเข้ามาจากฝั่งทางออกใช่ไหมเราต้องไปหาทางออกให้เจอ อยู่ตรงไข่ไง ถ้าเราเห็นไข่แสดงว่าตรงนั้นแหละคือทางออกที่เราเข้ามาตอนแรกจำได้ไหม
ใช่ใช่ป้าตอนนี้ป้ารู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เราอ่ะเจอไดโนเสาร์อ่ะทั้งหมด 3 ตัว
รู้แล้วไม่ทันแล้วแต่ตอนนี้อุ้ยเจ้าทีเล็กมาแล้วแม่เร็วๆเข้าเร็วๆเร็วๆเร็ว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  อุ้ยแม่นี่ไงไข่นี่แหละตรงนี้แหละแม่มาอยู่ตรงนี้แม่มาตรงนี้
พี่หมิง
แม่ต้องมาออกตรงนี้ใช่
อุ้ยนี่ไงทางออกอุ้ยพี่หมิงในที่สุดอ่ะป้าเราก็เจอทางออกแล้วอ่ะตอนนี้เรารีบออกไปดีกว่ามันมืดมากเลยอ่ะ
โอเคโอเคมาเลยมาเลยมาเอาเร็ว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 เรารีบออกมาเลยเร็ว โอ้ยแม่อุ้ยนั่นไงเราออกมาแล้ว
ใช่
ไดโนเสาร์เป็นปกติไปหมดแล้วเขาหายไปหมดแล้วแม่
ป้า
อย่าลืมกดติดตามช่องAmingmingTVนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันมาเยอะๆนะคะ
ไดโนเสาร์ที่เห็นก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะครับเพื่อนๆยังไงได้ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องหมิงหมิงทีวีด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
บุยบุย บุยบุย